โอเคนะครับก็ขอสวัสดีกันด้วยทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอรวดเร็วนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามีบางท่านสอบถามว่า Liquify ไม่สามารถหาได้นะครับจะสามารถหาได้อย่างไร หลาย ๆ ท่านก็บอกว่าได้ทำการอัปเดตแล้วแต่ยังหาไม่เจอนะครับต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับว่าเราอยู่ตรงในส่วนของ Blend Tool นะครับตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งใน Blend Tool เนี่ยมันจะมีพวก Blend Blur Fingertip อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่แบบพวกเอาไว้ทำอะไรแบบนี้แล้วจะอยู่ในแท็บที่2นะครับ Liquify ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอนะครับก็ ให้กดไปที่หน้า Blend นะครับให้แน่ใจก่อนนะครับว่าเราอยู่ที่ตัว Blend นะครับที่เป็นโลโก้รูปหยดน้ำแบบนี้เป็นต้นนะครับนะครับลองวางเมาส์ทิ้งไว้สักแป๊บนะครับแล้วมันจะเขียนว่า Blend แบบนี้นะครับผมให้กดตรงปุ่มด้านบนซ้ายนะครับที่เป็น 3 ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ create custom subtool นะครับ จากนั้นให้เราตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น output process นะครับ ตรงนี้ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า liquify ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะเซตอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะปล่อยไว้แบบนี้ หรือว่าจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ ในที่นี้มันจะมีนี่ครับเจอละ จากนั้นก็กดโอเค นี่ครับ เราก็จะได้ตัว liquify เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตว่าในหน้าโหมดจะสามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ต้องให้แน่ใจก่อนนะครับว่าเราได้ทำการอัปเดตเวอร์ชัน เป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในที่นี้ของผมเป็นเวอร์ชัน1.12.3 นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอัปเดตกันด้วยนะครับ จากนั้นค่อยทำตามวิธีที่ผมบอกไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ